โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็สิขึ้น ไป ถึงเทิงพุ่น ทีมงานยางน้ำดัง บ่น้อยขึ้นไปเทิงนะพุ่นบ่น้อย บ่น้อยขึ้นไปหอเทิงแล้ว นี่ทางขึ้นเนาะ กองหลังนี่ก่อนเนาะพี่น้อง กองหนามันสีสั้นๆเนี่ย
ไกด์นำเที่ยวแล้ว
ค่อนข้างสีเสียวๆหน่อยหนึ่งอยู่ หูทางเขาขึ้นมาเนาะ ดอกจำปาโอ้ งามคักช่วงนี้เนาะ เหมาะสำหรับถ่ายรูปซะเหลือเกิน สายเซลฟี่นี่ถ้าสายเซลฟี่มานี่บ่ผิดหวังนะ อ๋อ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเนี่ย สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดกัน
เจ็ดสิบเจ็ดขันดิ
เด้อ
อ๋อ
โอ้ยสวยนับไง
นี่อยู่เทิงนี่ก็มี พระพุทธรูปเนาะให้ กราบสักการะบูชาอยู่ทางเทิงก็ยังมีเขาขายไอ้ ธูปเทียนแล้วก็ ดอกไม้หมากเบ้งเนาะ นี่เป็นวันน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะอันนี้คือสิเป็น น้ำศักดิ์สิทธิ์ เวลาไผเข้ามานี่เนาะก็สิมาบูชานี่เนาะบูชา บูชาจากหมองนี้แล้วก็ มาตรงเอาน้ำนี่เมื่อไว้ถ้ากินหรือว่าเอาไป เมื่อไว้ถ้า กิน แล้วก็ไว้ถ้า เป็นไอ้ อิหยังเนาะเคินหยัง ไว้ รดน้ำดำหัวอิหยังประมาณนี้เนาะให้เป็นเป็นแบบอ่าสิริมงคลแก่ชีวิตเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็ สิขึ้นไปเบิ่ง ห้อยพระพุทธบาทเนาะ นี่ไก่น้ำเที่ยวสองคน
ไป
อืม
กินฟางแล้วก็ตะวันนะคอยกินเสืออย่างแหละ
เออ
อืม
ลงไปสิพาไป
เพิ่นเพิ่นอะไรนะ
ทางก็เริ่มผุพังแน่เนาะทางก็ได้
เป็นคน
ฟางหวาน
บ้านใกล้ๆนี่เนาะ
ส้มอ่ะ
อยู่แถวใดเฮือนนี่นะ ใกล้บ่มาแต่มาแต่แต่เฮือนมาพี่
อยู่ลุมไก่ด้วยก็มีไก่เอื้อนค่ะอยู่ลุม
เออเฮือนเจ้าใกล้ๆเนาะ
เอื้อนม้อนไก่
อืม
ก็จะไปกินข้าวเพื่อนเจ้า
ก็จะไปกินข้าวเฮือนเจ้าได้เลย
กำลังหาหมูอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้ <laughs> หาว่าจะกินเขา
หือ
รอยพระพุทธบาทแล้วก็รูปปั้น
เดี๋ยวข้าให้อันนั้น
นี่ว่ารูปปั้นช้าง
ก็ให้ว่าอันนี้อันนี้มาหาอันนี้คุณเรื่องว่าจำคนนึงมีบุญ
อ๋อ ถ้าแขนไผยาวถึงก็แม่นมีบุญเนาะ
ต่อไปว่าแขนชุดเลย
คันคันเลื่อยหั่นเด้
มีบุญเพิ่นว่า
คันเลื่อยนี่แม่นบาปบ่ คันเลื่อยนี่แม่นบาปแม่นบ่
ลองมึงดู
บุญหลายเนาะ
สเปมลองมึงดูจัง
ขึ้นไม่ร่องไม่หุบไป
หนุ่มใหม่ลองมึงดูจะว่าเถิง
แต่คนอื่นเขาลงฟรีจับคือ
ข่อยนี่ก็ ความสูง เพอๆกับตะเปมนี่ก็ น่าจะพอๆบันกันเนาะท่านผู้ชม
ก็เก่า
บ่ถึงโอ้
แม่นบ่ ตัวจังหยัง
เจ้าอันก้มเรื่องสียัว
เอามาก้มที่ใดอีกสิบ่
เออเดี๋ยวก็สิถึงได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิด
ถึงยังไงยังบ่หลายนี่
ยังไม่หนึ่ง
เลยจะก็มือจอนที่จำกันก่อน
เฮ้ยถึงแล้วเย้
มันบ่เป็นหนังยาง
ไปถึงที่เด้อ
อย่าไปดึงมือ
พากันแทกกันอยู่
ไผไผมีบุญไผมีบุญเพิ่นว่า
ไปมีบุญแหละ
ถ้าไผว่าแขนนี่ได้สุดนี่
จะป้อมแขนชันๆเลย
แสดงว่าคนมีบุญ
เออ
ถ้าไผมือบ่ถึงนี่แสดงว่าบาปนะ
เออ
สองสามสี่ห้าบ่เทิงเลยเนาะ
กราบขอพรก่อน บ่ถึงบ่ถึงขนาดแขนยาวปานนี้ยังบ่ถึง
ขอพรก่อนเนาะ
ห้อยตีนเป็นใหญ่เนี่ย
ขอพรก่อน
อันนี้มันจะเป็นรูปแกะสลักเนาะ
อืมอืมแม่นรูปแกะสลัก
เป็นรูปแกะสลักของคนโบราณเพิ่น
คนโบราณเพิ่นแกะสลักไว้ว่าสัญลักษณ์นะมาแล้วก็ได้
อืมสัญลักษณ์ของเพิ่น
เบิ่ง
เมื่อก่อนอาจจะมีก็ได้ อาจจะมีแบบคนใหญ่แบบนี้เนาะ
ก็บ่แน่เนาะ
เห็นยัง
ถือคนเลยนะ
เออ
โบ้ไม่ค่อยเห็น
เอาผู้ใดซะนะ
ฮะ
โอ้ที่หมูไหน
มา
ยังมาโอ้ย
จะขึ้นไป
นี่เนาะเอามาลองมึง
เขียวดำเด้
บ่ถึงเนาะ
โอ้โหแหงหลายของเพิ่น <laughs> ให้มันส้นข้างหนึง
คนแขนจะสั่นหนึ่งจะไปอันนั้น
เราถึงเราถึง ถึงยากเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
คนตะกี้นี่เป็นว้าหมงอันนั้น
อืม
โอ้ยแล้วแล้วอ่ะทีนี้
สาวบ่เฮ็ดจังซี่เนี่ยน้อยน้อยน้อย
แล้ว
ว่าหน่อยว่าลองว่า
ลอง จะป้อมก่อน
โอ้ยแล้วก็ถึง
ข่อยบ่เทิงกันแล้วมันแตกต่างกันกับหมู
ถึงอะเนี่ยฮะ
เถิงบ่
แนบให้จ
ยังน้อยหนึ่ง
เบิกชง
ำเบิ่งส่งปูแหงยังหลายกว่าข่อยอีก
จับแขนยืดออกเลยให้มันแบบให้มันฮอดเลย
เฮ้ยเจ้ากระเทิงอะเนี่ยเจ้าแค่เนี้ยบ่ยาก
อืมถือดู
บางคนนี่ตาย
อืมบ่ถึงเนาะบ่มีไปถึงเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าหน่อยเนาะสิถึงบ่
เรือเรือคนสุดท้าย
เฮาเฮาเดือนน้อยหนึ่ง
เห็นใช่
เหลือประมาณข้อมือหนึงเนาะจังสิฮอด
โอ้ยตื่น
แกสลัก
ยังเด้อ
ใส่
อธิษฐาน ว่าให้ลูกหลานถึงเด้อ
นี่ก็เป็น แกสดาขูบสางเนาะเก่งในคนสมัยตะกี้เนาะ
ป้าอธิษฐานบ่ให้ลูกหลานถึงเด้อ
ขนาดหินเขายังเขาเจ้ายังแกะกันได้เนาะ เก่งเก่ง
โอ้
ว่าเดี๋ยวยังน้อยหนึ่ง
ยังหน่อยหนึ่งเนาะ
ยังซ้ำข่อยบ่เนี่ย
อืมทำกัน
สับไรสับไร
ท่านเจ้า
ห้อยขีดทันเด้ห้อยขีด
สามสามสามข้อมือ สามข้อมือ
ต้อง
อืม
โอ้บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงนั่นเลย
อ่า
ห้อยตีเอา
โอ้ยบุญเนาะ
บุญหาฮอดจอด
แล้วเนาะ
ไอ้ยังนั่นน่ะ
ฟางแสบแล้ว
แกหมักซุปมากินหน่อยติ
มันเปรี้ยวอะไร
บ่เคยกินเลย
ว้ายมันคือถุงฟาง
สมๆหวานๆกัน
มาดิกินมากินมาคือมันมีหมากหวานหมากสมมันปนกัน
นี่เนาะพี่น้องอันนี้คือเพิ่น เขาเจ้าเอิ้นว่าพระพรหมพระพรหมสี่หน้าบ่สี่หรือสาม
ไปเบิ่งดิข้างหลังข้างหลัง
สามหน้า
เห็นคือเห็นสามหน้า
อย่าเพียงข่อย
โอ้สี่หน้าสี่หน้าพระพรหมสี่หน้าแม่นควง
สี่หน้า ไหว้เพิ่นก่อน
เดี๋ยวเฮาก็สิ กราบไหว้ขอพรเพิ่นก่อนเนาะ
ไว้แบบนี้
ในได้เฮาก็ได้มาแล้วเนาะ เอาบาหน่อยกราบก่อน
อยู่ข้างในเป็นอิหยัง
หืม อันนี้ก็สิเป็น อาจจะเป็นไม้เท้าเนาะข้างซ้าย ข้างขวานี่ถือดาบ ข้างซ้ายน่าจะเป็นไม้เท้า ก๊กเดียว นะคะ
ฟ้าหมากสมที่บ้าน เออเออเนี่ยขอกินได้เด้อ หายพี่ ตกข้าวกับพี่ตาที่เหลือง เออ โอ้ยกินพ่อแน่ หน่อยตกข้าวไฟ
ถ้าสิ้นโควิดเนาะไผอยากมาก็ มาได้ในสถานที่ท่องเที่ยว
ไฟ
สถานที่แห่งนี้ก็อยู่ที่เมืองจำปาสักแขวงจำปาสักเนาะพี่น้อง
นี่ไหนฮะ กินคือหยอ
อู้ทางหน้าเฮาพุ่นไกลๆเห็นไกลๆน้องสาเนาะสองหนองทางเข้ามา
เมียไม่ไป
มันคือทางเข้ามาเนาะ
ฮะ
เออเขาห้องอีหยังอะนะ
จังหวะทางขึ้นมาคือเอิ้นหยัง
เขาห้อง
ห้องสาวห้องน่ะห้องขาวห้องนาง
อีหยังก็
หงขาวหงนาง
ห้องนาง
อ๋อ
ซื้อซื้อ
ห้องเทา
ห้องขาวห้องนาง
ห้องเทาห้องนาง
ครับครับเออห้องสาวมันก็เชิญห้องยิงห้องใส่อะเอิดเอิดเอิดห้อง
อ๋อ อ๋อ
เออ
สาวก็ได้
หงขาวหงนาง
เออ
ง่ายแต่น้อง งามงามวิววิวจากมุมสูงงามแฮงเนาะ เบิ่งลงไปเฮาก็สิเห็น หมู่บ้านเนาะ
อันนั้นห้องนางอันห้องเท้า
เฮาก็สิเห็น
อืม
หงนางนี่ฟังฟังซ้ายบ่หรือขวา โอ้อยู่พุ่นอันนี้หงเท้าแม่นบ่
มันก็น้องน้องน้องนี่ก็น้องชาย
เออมีน้องหญิงน้องชาย
น้องยิงน้องซ้ายโอ้
น้องก่อนกับน้องนี่น้องชาย
เอออันนี้อันนี้เด้ครับมองมองมองที่กระเจ้าเห็ดแบบมียางไปแล้วกระเจ้าห้องอย่างเงี้ย
อืม
เออมองกระเจ้าเนี่ย
ทางยางขึ้นมาน่ะ
ทางยางกันมา กระเจ้าห้องเนี่ย
เออ มีดัก
โอ้ ว่าไป
มันโซมันเสียโซมันเสีย
ลักโซเซได้ยังมันสิล่มบ่ คือเดินลักโซเซ
บ่แม่นเทวไลบ่แบบนี้
อ๋อรักสาวโซเซ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ตัวบ่นี่ เอาดีๆเอาเรื่องจริงเอาเป็นเอาเป็นเรื่องเป็นราว
รักษาตัวเซซื้อมันอีดี
รักสาวโซเซ
อืมรักสาวโซเซอะไรเนาะอันเนาะ
อ๋อ
หาจะเกิดที่ได้หัน
โคงเท้าโคงนางอันนั้นก็น้องก็จะเป็นแบบ
รักษายิ้มก็ได้
อันของหญิงของชายเนาะ
ของยิ่งของซ้ายของยิ่ง
อืม
เนี่ย
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็น แกะสลักสร้างเนาะ
ขึ้นก็ได้แต่ว่าแม่ขึ้นแม่เอากูนะไม่เห็นอย่างกู
โดยหินก้อนบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
กูเสียอันน่ะ
แต่ก่อนมันมีสามหัวเนาะแต่ว่า
คนอายเลยมาเบิ่งดิ
มัน
เลย
มันโยดออกเนาะ
เอาเลย
มันเดิม
คือต้องเป็นพ่อไม่โคตร
มันเดิมเก่าแก่แห้งเนาะมันหลายร้อยปีแล้วมันก็เลยสึกหรอไปตามกาลเวลามันก็โยดถิ่ม
เอาไปกินสิ
อันไหนขา
คนบ่เห็น
นี่ของ
บ่มี
จะเป็นหัวกัน
มันเริ่มแตกออกเลยเนาะทั้งนี้นี่เป็นหัว
นี่เนาะท่านผู้ชม
เนี่ย
นี่ตัวแม่นี่ตัวผู้
หัวสะ มันแตก
เรียกว่า มันก็
ไม่
เป็นสองตัวบ่อันนี้ก็อันนี้ตัวหนึ่งเนาะ
สิ เวลาเนาะ ก็หลาย
หรือว่าเป็นหัวอันเดียวกันบ่ อันนี้เนาะมันมันแตกออกเนาะพี่น้องเนาะ มันเริ่มแตกถิ่มเบิดละผุพังไปเบิดละ มันกระโดนเนาะ ยังมีอันนั้นอีกเนาะพี่น้องรูปปั้นแขเนาะ
เด็ก
บ่แม่นรูปปั้นแขแกะสลักแข
แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง
ว่าขนาดคือสวรรค์นี่
แกะ
แกะ
งู
สลักแข
สลักแข่คนตะกี้แกะ
สองตัว
บ่
สลักเนาะแกะสลัก
โล
อืม
จากหิน
โอ้ย
แกะสลักจากหินเก่งที่ว่าแบบ ฝีมือ
ว่าธรรมดา
งามเนาะเฮ็ดแบบงามอีหลี
ฝีมือ
ว่าธรรมดา
ไม่ใช่ย่อยนะ
อืม เพราะว่าคนแต่ก่อนบ่ได้มีแบบเครื่องไม้เครื่องมือแบบที่ทันสมัยเนาะ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเอาอันนึงไปคอดเนี่ย
แต่ว่าเขาก็ยังแกะสลักได้เนาะ
ไปคอดมัน
อันนี้
เก่งเลย
ไปคอดไปต่อเอา
อันนี้บันได
อืม
บันไดขึ้น
เมื่อตะกี้เป็นเป็นเพื่อนตะกี้เป็นเพื่อน
ในนาสิเป็นอันนี้บ่จะได้
เออตะกี้เป็นเพื่อนบ่
อันนี้ตะกี้นี่ตัวนี้เป็นแผ่นฟ้าตัวนี้
เหมือนบาดะ
อืม
มันแตกเออฟ้าร่างมองเป็นพักอยู่
อืมบอนผักเศร้าเพิ่นมันก้านซะ
อ๋อ อืม
บอนผักเศร้าอัน
ผุพังหมดเลยเนาะ
แค่บ้านเป็นมองแค่นะ ว่าอะไรจะสวรรค์นี่งูเขาสองตัวมันแตก
ก็จะไปงาน
มันไม่มีหางไหน
ใช้แข
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตำบักหุ่งแน่
ว่าอะไรจะสวรรค์นี่นี่งูสองตัว
ตำบักหุ่งบ่
อ๋อนี่เด้
อ๋อตำบักหุ่งบ่
เป็นแบบ อืมเป็นคือแบบหูบแขมานอนทับเลยเนาะ
หางหางในหัว โดยแม่นผู้มาสิ
แกะสลักเลยแบบ สุดยอดเลย
สุดยอดเลยไหม
ปานีตขนาดเนาะ
อันนี้คือหยังนี่งู
ว่ากันใดคือสวรรค์นี่งูสองตัว
นี่เนาะ เป็นรูปปั้นเป็นรูปแกะสลักแข
ขึ้นพระองค์ มึงที่มึงตายไว้นึกว่าแต่สวรรค์มึงตกนรกเลยมึงฮะ เออ
อันนี้ทางขึ้นสวรรค์
เกิดคู่ดิขึ้นสวรรค์
แต่ว่าตอนนี้ขึ้นเมื่อไรแล้ว ป่าหกหลาย
บัวตะกี้ตะกี้มันเป็นมันไหลเงาๆกันเป็นขึ้น ไอ้ตัวนี้
อันนี้สิเป็นรูปแกะสลักแขเนาะหรือ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวฮะเจ้าผีห้างมันผี
จระเข้นั่นว่าท่านผู้ชม อันนี้สิเป็นหางเนาะ
ผี
นี่ อันนี้สิเป็น
อืม
นี่นี่นี่
นี่ก็เป็นบันไดเพิ่นว่าเป็นบันไดทางขึ้นสวรรค์เนาะแต่ว่า
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวหัว
นี่สิเป็น
บนนี่หัวบน
ตอนนี้ก็ผุพังหมดแล้ว
หัวหัว
แข้งกันเนาะ
ในความเชื่อของคนโบราณเนาะอาจสิแม่นแต่ว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ
อันนี้หางอยู่พี่
นี่ฮะ
อันนั้นสิเป็นหัว หัวเนาะ
กูจะได้ขึ้นสวรรค์เนาะเออกูขึ้นสวรรค์ นั่นแหละ
ก็คือเนาะแกะสลักเนาะ
เออกูตั้งตายกูอยู่ใกล้
แกะได้แบบปาณีตอะดิ
โลกอื่นกลัว มันไปบอกว่าติดเสือ
ผู้แก่ได้เลือกดีเนาะ
เห็นเอามือออกดิ
นี่เนาะพี่น้องอันนี้จะเป็น
เด็กกับแม่
หอยตีนเสือ
ว่าดินซาก ดินเสือ
มีแต่หอยตีนเสือเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นจุดขาวๆเสือเนาะพี่น้องเป็นจุดขาวๆแบบ ไข่เคียงกับหอยตีนเสือเนาะ แต่ว่ามันบ่ลบบ่ลบหายไปไสติมันอยู่สีตลอดเลย
แห้ง
อืม
นี่เด็ก
นี่เนาะพี่น้อง
นี่นั่นเนาะ
อ๋อ
กูเป็นผู้เห็นคนมึงกูเหยียบมัน หอยตีนเสือเด้อเขามาเบิ่งอยู่ตรงนี้ได้
มันเป็นหินอ่อนๆเลย
เออ
เสือมันก็สิแบบ กระโดดมากแล้วมันก็สิแบบเป็นห้อยเลย
อาซีแมน
ว่าแล้วลิงตีนุกเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง แบบนี้ที่เฮาเลาะเบิ่งมันจะมี แกะสลักสร้างแล้วก็มี แกะสลัก อย่างแกะสลักแข แล้วก็จะมีเพิ่นเฮ็ดเป็นบันไดเนาะจึงเขาเจ้าเอิ้นกันว่าอ่าทางขึ้นสวรรค์เนาะพี่น้อง แล้วก็จะมีอยู่ทางในนี่เพิ่นว่าเป็นห้อยตีนเสือเนาะ มันก็สิอยู่จุดนี้ จุดนี้ก็สิอยู่จุดอ่า สิว่าจุดสูงสุดก็แม่นเนาะพี่น้องเพราะว่า เทิงๆแต่ก่อนมันขึ้นมาได้เคยขึ้นไปได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันขึ้นมาได้เนาะ ทางขึ้นน่ะมันพังลงมาเนาะมันก็ได้ขึ้นมาได้ ช่วงนี้ก็สิมีแต่หินแบบเป็นหินอ่าเป็นหินพะลานก่อนใหญ่ๆๆเนาะพี่น้อง เรียงได้กันอยู่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เขากับผ้าบาวหน่อยแล้วก็กับทีมงานเนาะ สาวอยู่สาวเราสวรรค์แล้วก็
จะคู่เลย
สาวยังปอเนาะเลาะกันเต็มที่แล้วมัน มาตั้งแต่เช้าๆพุ่นเนาะก็บ่แม่นเช้าหรอกประมาณเจ็ด แปดเอ้ยแปด เก้าโมงเนาะ กว่าสิมาถึงก็ประมาณสิบชั่วโมง แล้วก็มีน้องอีกคนหนึงเนาะ ซึ่งเราอยู่ อยู่รอนตลาดเนาะ เรามาหาเนาะเอากล่องหลังเดี๋ยวเฮา <laughs> มัว ผิดกล่อง นี่เนาะน้องเรามาจากรอนตลาดเนาะพี่น้อง
สบายดี
อ่าถึงเราก็เฮ็ดสอง YouTube คือกันชื่อสองชื่อหยังเนาะ
สมมาดีชาแนล
สมมารี Channel เนาะพี่น้อง
ตาม
จะได้ก็อย่าฝาก <laughs> เอ้ยอย่า จะได้ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพิ่นเนาะ จะเป็นกำลังใจเพิ่นนะผู้สาวเด้นี่
ผู้สาว
อ่าอายุเท่าไหร่เด้
สาวเจ็บ
สิบเจ็ดโอ้
บ่สาวแล้ว
อืมก็สาวอยู่
สาวเจ็บเลย
น่าฮักพร้อมเลยพี่น้อง ฝากเข้าไป กดได้กด Subscribe ให้นำหน่อยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดให้เฮานำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบไว้สั้นๆแต่เท่านี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ พอกัน อี พี ต่อไปเนาะบ่าน้อย
แม่นแม่น
อี พี ต่อไปเฮาสิไปไสกันดี
ตามเจ้าภาพ
จากนี้เดี๋ยวตามเจ้าภาพนะโอเคเดี๋ยวเฮาสิจัดไปเนาะเดี๋ยวเฮาสิจัดให้
ไปกับไปได้เนาะ
อ่า
เจ้าถิ่นหนะท่านผู้ชมเลย
โอเคพอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เขาสิกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี